คุณจะได้เกี่ยวกับข้อมูลในการที่จะเริ่มต้นการทำ live แล้วเราจะทำ live ยังไงให้มันดึงคนเข้ามา แล้วก็อยู่ค้างกับเรา สามสิบห้า นาทีผ่านไป เห็นไหมคะ สามข้อ แล้วก็มีแถมอีก สาม สาม เทคนิค ที่ครูโจลี่บอกว่าจะต้องคิดให้ตัวเองเป็นเจ้าของช่อง สนุกไม่น่าเบื่อใช่ไหมคะ เหมือนกับครูโจลี่พูดทั้งหมด หก เรื่อง ใน หก เรื่องนี้คุณลองนับเวลาดูสิคะ สามสิบห้า นาที เหมือนกับครูโจลี่อ่ะใช้เวลาต่อหนึ่งหัวข้อประมาณ หก นาที คุณได้ครบสรุปกับการเริ่มต้นไลฟ์สดได้เลย นี่ก็คือเทคนิคนะคะ แล้วอันนี้ล่ะค่ะ คือจุดสุดท้ายของการไลฟ์สด เวลาที่ทำไลฟ์สดเนี่ยค่ะ เรากำลังจะเก็บคนมาเป็นฐานแฟนของเรา เพราะฉะนั้นการที่คุณจะเกี่ยวคนให้เข้ามาอยู่ในไลฟ์สด หนึ่งนาทีแรกคุณจะต้องพิชิตใจ พิชิตใจยังไง ก็คือคุณเคยได้ยินกับ Content is the King ใช่ไหมคะ เวลาที่คุณทำโพสต์ เวลาที่คุณทำคลิป คุณจะต้องพาดหัวให้โดน เป็นคอนเทนต์ เนื้อหาที่มันเป็นราชาของคุณอะเนื้อหาเรื่องนี้แม่งโคตรแบบว่าเห็นแวบเดียวก็อยากจะเข้ามาคลิกดู แต่การไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะ Content is the king เนี่ยคือหัวใจในการที่จะเกี่ยวคนเข้ามานะคะ คลิปวิดีโอก็มีส่วน แต่บางครั้งครูโจลี่กำลังบอกให้ว่า คลิปวิดีโอเวลาที่คุณเลื่อนฟีดไป คุณแทบจะไม่ค่อยได้ดูแคปชั่น เพราะมันเล็ก แต่ถ้าคุณเป็นคนที่เก่ง มีรายละเอียด detail ในการทำคลิปวิดีโอ คุณจะพาดหัวโตๆ พาดหัวบนหัวล่างมั่งหรือตรงกลาง ให้คุณเห็น อันเนี้ยเขาเรียกว่ากำลังเกี่ยวคอนเทนต์เข้ามา แต่บางครั้งเกี่ยวคอนเทนต์เข้ามา คนเขาก็จะแค่อาจจะเห็นคอนเทนต์นั้น แต่พอแบบถ้าเราปล่อยไปในการที่ สามวินาทีแรกไม่โดน คนเขาก็จะเลื่อนทิ้งคุณได้เหมือนกัน แต่สำหรับไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะ คอนเทนต์เนี่ย คนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการมาไลฟ์สดคือการที่คุณกำลังจะเข้ามาเสพเนื้อหา โดยเฉพาะที่คุณอยากจะให้คนน่ะเขามาบอกคุณ มาไขปริศนา เพราะคุณกำลังจะตั้งไฟตั้งใจฟังในการทำไลฟ์สด พอไลฟ์สดอ่ะมันสามารถโต้ตอบได้ แล้วก็เรียกว่าคุณจะถามได้แบบไม่มีข้อจำกัดอ่ะ เพราะว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าคุณสามารถพิมพ์แล้วครูโจลี่ก็ตอบได้ทันที แต่ถ้าเวลาทำคลิปบางครั้งคุณพิมพ์ไปเจ้าของเขาอาจจะยังไม่ได้แชทตอนนั้น แต่ถ้าใครเป็นคนโต้ตอบได้ไวเขาก็จะแชท แต่ถ้าเพจที่แบบว่ามีผู้ติดตามเยอะๆ บางครั้งคอมเมนต์ก็ไม่ได้คอมเมนต์ทุกคนก็จะมีการเลือก เห็นไหมคะ นี่คุณต้องเข้าใจกับสิ่งที่ครูโจลี่มาลงรายละเอียด detail นะคะ อันนี้คุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย การทำไลฟ์สดเหมือนกับคุณมาเรียนหนังสือ เหมือนคุณมาเรียนคอร์สออนไลน์ย่อมๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ครูโจลี่บอกหนึ่งนาทีแรกครูโจลี่พูดออกมาเลย เวลากดกล้องปุ๊บปึ้ง พอมันกระพริบไลฟ์สดเนี่ยแหละค่ะ คุณก็พูดคอนเทนต์เลยว่าอย่าพลาดสามเรื่องนี้ก่อนขึ้นไลฟ์สด
ใครที่เข้าใจกับการเรียนรู้นี้แล้ว ช่วยพิมพ์ว่าเข้าใจให้ด้วยนะคะ